สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ช่อง Kaewta Family ทุกท่านนะคะ ไงตัวแสบได้ข่าวว่าเจ็บขายังยังมีกระจิตกระใจมาจุบพี่อีกเอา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 อืมอืมมาจุบเอา มันมันมันโอ้โห โอ้ย จ้า
ตรงย่างน้ำร้อนมัน
เฮ้ยไหนดูสิ พ่อรุนผสมยาให้นะคะกำลังผสม
น้ำมันร้อน
กำลังผสมยาให้เพราะน้ำมันร้อนเติม
ต้อง
เติมน้ำ
ให้มันอุ่นๆพอดี
ขออภัยนะคะมืดมืดหน่อยอาจจะมืดหน่อยไม่ค่อยเห็นไปไปตรงนู้นไหมหรือยังไง ในในในนี้นี่มีอะไรบ้างจ๊ะ
น้ำสมุนไพร
น้ำสมุนไพรพ่อไปหาสมุนไพรที่ไหนมาเมื่อกี้เห็นกลับมาจากซื้อกับข้าวแล้วเห็นพ่อถือสมุนไพรมา มีอะไรบ้างอะ
ในในป่า ไม่ได้มีอะไรมากมันต้นไม้ต้นเดียว
ต้นไม้ต้นเดียวต้นอะไรจ๊ะ
ต้นลุง
ลุมพุก
ไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้
บ่บ่หูว่าไทยเขาเอิ่นอีหยังเด้อค่ะเอิ่นลุ่มพุกลุ่มพุก
ต้องผสมน้ำให้มันมันกะว่ามันมันไม่ลวกขาช้าง
จ้า
มันมันจะ มันพอดีพอดี
อันนี้พี่ๆอาจจะดูไม่รู้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยว พ่อเอาตัวอย่างมาให้ดูใช่ไหม เดี๋ยวเอามาให้ดูนะคะพี่ๆ เรียกเรียกไม่ถูก เป็นอะไรล่ะไปโดนอะไรขาแข็งเหมือนแม่บอกเอาไปเอาผ้ามาประคบ
ถ้าถ้ามันเป็น คุณตามันมันก็มีต้นยาหลายหลายอย่างอยู่
ค่ะ
แต่ที่มันหาไม่ได้มันมืด
อืมมันมืดแล้วเราหาไม่ได้
เราจะไหม
ให้พี่แม็กช่วย เป็นตรงไหนอ่ะตรงนี้เหรอ ขาหน้า ไม่ได้สังเกตเลยนะนี่
ต้องคนต้องสังเกตเวลาเราเลี้ยงช้างเราต้องขยันสังเกตเลย
ค่ะ
เราจะไม่นี่ไม่ได้ ก็แบบ
ก็เมื่อกี้ยืนดูก็ยังว่าเออน้องดูปกติดีแต่พอพ่อเอาไปประคบแล้วเออไม่ปกตินี่หว่า อย่างกับจะขาแข็งเหมือนแม่เลย จะเล่าให้พี่ๆฟังว่าแต่ก่อนตอนอยู่เชียงใหม่แม่ฉายก็เป็นบ่อย
นั้นไม่ไม่ใช้มันเป็นกับลำไส้เพราะว่า
เป็น
แต่ก่อนมันช้างมันเลี้ยงมัน เหมือนกับ อาหารมันไม่ครบห้าหลายๆอย่างน่ะมัน
ค่ะ
มันก็ทำให้ ท้องไม่ดี
อ๋อ ทำให้
แต่สังเกตดูได้เลยช้างถ้าเลี้ยงอาหารไม่ครบมันจะเดี๋ยวมันก็จะเป็นบ่อยๆ
เกิดผลกระทบ อืมพ่อรุนให้บอกว่า สังเกตนะคะถ้าเกิดว่าช้างเนี่ยเลี้ยงอาหารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยเขาจะร่างกายเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงใช่ไหมพ่อ
ใช่
เขาจะไม่สบายบ่อย
ถ้ากินหวานมากๆก็ไม่ดี
ๆหวานมากก็ไม่ดีแห้งมากก็ไม่ดี แข็งมากก็ไม่ดี ก็คนเลี้ยงช้างนี่ก็คือต้องใส่ใจมากๆจริงๆนะคะพี่
เราต้องดูใกล้ชิดเหมือนคนแหละลูกเหมือนเราเลี้ยงเด็กไง
ๆค่ะเหมือนเราเลี้ยงเด็กคนนึง เด็กหญิงแก้ว
อันนี้ถ้าพ่อมาคนเดียวไม่ได้นะ
ไปไปจะไปหาเรื่องไปหาเรื่องใจ
เอาละน้ำร้อนเลย มันก็ไม่ร้อนหรอกมันอุ่นๆพอดี
น้องจะกินไม่ได้นะ ให้พี่แม็กจับพ่อลุนประคบ
ถ้าถ้าช้างถ้าถ้ามัน มันโดนอะไรทิ่มขาน่ะเขาจะเหยียบไม่ไม่เต็มเท้าอย่างนี้
เขาจะลงไม่เต็มลงน้ำหนักเท้าไม่ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ก็ถ้าถ้าเกิดว่าน้องช้างเป็นอะไรที่ขาเนี่ยเขาจะไม่เดินเดินแปลกๆเลยนะคะลงลงน้ำหนักเยอะไม่ได้ เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หายอุ้ยเธอกระพริบตาปิ๊บปิ๊บ โอ้มารู้มารู้มารู้พิวตูเพียง ทำตาปิ๊บปิ๊บ ก็ จะมืดหน่อยกล้องแม่ต้อยจะมืดหน่อยนะคะ
ขอบคุณป้าเป็ดน้อย
ขอบคุณป้าเป็ดน้อยมากๆเลยครับ ที่คอยเป็นห่วง ลูกแก้ว
ไม่ใส่ไฟให้
อ๋อใส่ไฟให้อ๋อ ใช่ค่ะอู้ถ้าไม่มีไฟป้านี้มืดจริงๆเลยค่ะถ่ายไม่เห็นหรอกน่าจะเห็นแต่เงาตะคุ่มตะคุ่ม
พอลูกพอแล้วพอแล้ว
อันนี้ยังดีว่ายังเห็นยังเห็นหน้าตาท่าทางคนอยู่บ้าง
ลมไม่ร้อนนะอุ่นๆถ้าร้อนพ่อจะจับไม่ได้
อุ่นๆค่ะ แต่น้องน้องไม่ไม่เคยไม่เคยอ๋อเดินเดินเดินแข็งแต่น้องน้องยังไม่ไม่เคยประคบ ยาก็น่าจะงงงอยู่บ้าง เอ๊ะพ่อทำอะไรคะพ่อลุนเอาน้ำอะไรมาลดตัวหนูอ่ะหนูงง งงมีเด็กอ้วนงง พ่อทำอะไรหนูงงหมดเลย น้ำอะไรอ่ะพ่อทำไมมันอุ่นจังเลย หนูงงไปหมดเลย เรียบร้อยค่ะ ก็เป็น วิธีโบราณโบราณนะคะ ที่สืบทอดกันมานะคะแต่ก่อนก็อย่างนี้แหละค่ะเวลาช้างป่วยไม่สบายพวกส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของขาเนี่ยแหละค่ะพี่ๆขาแข็ง เอ่อกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องขาเรื่องกล้ามเนื้อก็จะใช้วิธีการประคบเอา ประคบร้อน ประคบอุ่น เพื่อที่จะได้คลายเส้นเขานะคะ เป็นยังไงคะคนสวย เออ เดี๋ยวก็หายแล้วน้องสาวพี่ ขาแข็ง เอ้ย ยังยังถูได้อีก ยังซ่าได้อยู่ เดี๋ยวก็หายแล้วน้องสาวพี่มิ้น น้องคนสวยเนาะ ก็ว่าอยู่ว่า เอ๊ะ กลับมาเห็นพ่อรุนถือ อ่า กิ่งไม้ กิ่งไม้ใบไม้อะไรมาเนาะ แล้วก็เห็นพ่อรุนตั้งหม้อ ก่อไฟ ต้มน้ำก็ว่าเอ๊ะอะไรนะ ด้วยความที่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ เลยไม่ได้สังเกตอาการน้องๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวมินพาพี่ๆไปดู ตัวยานะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกัน เดี๋ยวพาพี่ๆไปดูตัวยาค่ะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ นะคะพี่ๆ อันนี้คือหม้อต้มยานะคะ อันนี้ใบอะไรอ่ะพ่อ
ใบ ต้นอะไรไม่ต้อยลุมพุกเนาะเขาเรียกลุมพุก
ลุงพุก แล้ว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 อะไรนี่นี่อันนี้อะไรอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละต้นเขาต้นเขามันมีน้ำด้วย
ทั้งทั้งต้นเลยเหรอจ๊ะมันมีน้ำด้วยเหรอ
อืม
อ๋อ นี่นะคะ พ่อรุนพ่อรุนกลับมากำลังกำลังต้ม ต้มไว้ประคบน้อง ลุมพุก เป็นบอ ภาษาไทยเรียกเรียกอะไรไม่รู้ อ๋อเรียกอันนี้พ่อรุนเรียก ลุมพุก แถวบ้านเรียกลุมพุกนะคะ พี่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  เอฟ ซี ท่านใดรู้ทราบนะคะ ดูจากใบแล้วทราบก็ เอ่อคอมเมนต์มาได้ว่า เอ้ยบ้านผมเรียกอันนี้ครับ บ้านผมเรียกอันนั้นครับ อืม มีหนามด้วย ดูหนามหนาม กล้องกล้องซูมไกล เพราะว่าหนูเปิดแฟลช น้ำ น้ำแรงมาก ฮะ ใส่น้ำอะไรนะคะพ่อ น้ำปลาร้าด้วยบ่ จริงดิ สูตรไหนอะ แล้วก็น้ำอะไรนะ แล้วก็มดแดง อุ้ยเป็นสูตรที่แปลกมากเลย ใส่ใส่ในหม้อต้มยาเรานี่เหรอ โห เพิ่งรู้นะคะเนี่ย โอ้โห ควันแรงมาก โอ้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 คิโอ้แสบตา แสบตาไปหมดเลย พี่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  เอฟ ซี ระวังนะคะ ควันค่อนข้างที่จะแรงหน่อย ว่าหมอนั้นควันผัดควันมาหาพี่นี่นะ ฮะ ผัดควันในแห้งแท้ พนักงานดูเตาไฟ แต่ก่อนมีหลายชนิดมากเลยนะคะ ที่ที่เป็นตัวยาที่มีสรรพคุณในการรักษาน้องช้างนะคะ ก็เป็น ตำรับโบราณโบราณที่สืบทอดกันมา แต่เดี๋ยวนี้ก็น่าจะห่างหายกันไปบ้างนะคะพ่อลุนก็ หาได้เท่าที่หาได้นะคะ ก็ยังมี ในคือด้วยความที่มันมืดแล้วไม่มีไม่มีเวลาไป หา เพิ่มก็เลยได้ได้มาแค่ตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าในป่าท้องถิ่นเนี่ยก็น่าจะมีพืชพันธุ์หลายชนิดอยู่ที่สามารถนำมาเป็นยูบยาได้นี่ถ้าเป็นยามินน่าน่าจะรู้อยู่นะคะ เรื่องเรื่องของ เอ่อ รากไม้ ท่อนไม้กิ่งไม้ที่เอามาต้มทำยานะคะ ไปถึงอย่างนั้น
โดนปู
หาพลาสเตอร์มาใส่หน่อย เยอะเลย หนามหนามนี่คือแบบหนามหนามใหญ่มากอะ พนักงานพนักงานพัด พนักงานพัดก็ขยันซะเหลือเกิน อืม ก็แต่ก่อนอ่ะเขาจะมีปี๊บนะคะปี๊บแบบปี๊บไอ้ปี๊บที่เราใส่หน่อไม้ปี๊บที่เราใส่ขนมอ่ะพี่ๆเขาจะเอาไว้แบบ เวลาเรากินขนมเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็ล้างแล้วก็เอาปี๊บนั่นแหละ ไว้ต้มยานะคะไว้ให้น้องช้าง
ปิดน้ำมันปิดขนมปิดได้ที่ไหน
ปี๊บอ๋อปี๊บน้ำมันบอก อ๋อปี๊บขนมไม่ได้นะ หนูเข้าใจผิด ขอโทษครับ
ปิดน้ำมัน
อ๋อปี๊บน้ำมัน
น้ำมันปาล์มอะไร
ค่ะปี๊บหนาๆใช่ไหม
ก็ไม่นานหรอกแต่มันเป็น
เอาเอามาหนูจำได้แต่รู้แค่ว่าเป็นปี๊บอะเอามา ต้มยานะคะแล้วยาเนี้ยคือไม่ใช่ว่าแบบต้มครั้งเดียวแล้วก็พอคือต้มไปเรื่อยๆให้ตัวยาซึมเข้าไปในน้ำจนแบบเข้มข้น ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะจากบ้านแก้วตา ก็สำหรับคลิปนี้นะคะมินก็ต้องขอลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ